อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า COCO LIMA BKK ภายในโรงแรมชื่อว่าซาแปงอยู่ชั้นล็อบบี้ขอบอกคุณสามารถครบจบที่นี่ได้เลยมาคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะคุณธนิสราเอื้อมมงคลคุณนุ่นสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โคโค่ลิมาธีมของร้านเราเป็นยังไงเมนูที่ภูมิใจนำเสนอ
โคโค่ลิมานะคะ โคโค่มันมาจาก coconut ส่วน lima มาจาก lime มันจะเป็นส่วนผสมหลักของอาหารสเปนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนร้านเราก็จะตกแต่งมีมุมหลาย ๆ มุมให้ได้ถ่ายรูปค่ะ ร้านอาหารจะอยู่ที่โรงแรมซาแปงที่ซอยรองเมืองสองนะคะ ของเราจะมี สามสิบสาม ห้อง ซึ่งข้างในจะตกแต่งด้วยสีสัน แล้วก็จะมีบางห้องที่จะเป็นภาพวาดพิเศษจากศิลปินของคนไทยอะค่ะ
ลองฟังเมนูของเขาไม่ธรรมดาจ้ะ
ค่ะ เราจะมีปายาซีฟู้ดนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ตัว bomba rice ข้าวนำเข้าจากสเปนนะคะ
ค่ะ
ตัวซอสข้างบนจะเป็นศรีราชา mayo นะคะ
จ้ะ
ส่วนกุ้งจะเป็นกุ้งอาร์เจนตินา prawn นะคะ แล้วก็จะเป็นโฮตาเตะ scallop อะค่ะ
ค่ะ
จะมี mussel นะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็นเหมือนหอยตลับอะค่ะ
ค่ะ
mix กันเพื่อให้เข้ากับคนไทยรสชาติจัดจ้านนะคะ ได้ทานได้ง่ายๆ
ไปเมนูที่สอง creamy อิกุระ scallop pasta สิจ๊ะ
ตัวซอสนี่นะคะจะเป็นครีมกับ white wine ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฮตาเตะจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็นำเข้าอิกุระมาค่ะ
ค่ะ ตัวโฮตาเตะเขาย่างกำลังดีแล้วมาลงตัวกับอิกุระจานนี้ต้องสั่งไปต่อค่ะ
Shrimp อะโวคาโดสลัด ตัวนี้นะคะอะโวคาโดนำเข้าจากออสเตรเลียค่ะ ส่วนมะม่วงจะเป็นมะม่วงสุกน้ำดอกไม้ของเรา
จ้ะ
กุ้งจะเป็นกุ้งลายเสือค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซอสตัวนี้นะคะจะผสมกับโคชูจัง แล้วก็มายองเนสค่ะทานแล้วจะสดชื่นเย็นๆนะคะ
พิซซ่ากันหน่อย
พิซซ่าที่ร้านจะมีเจ็ดหน้านะคะ วันนี้เรานำเสนอตัวพิซซ่า Parma ham and burrata ค่ะ แป้งเราทำเอง ซอสมะเขือเทศเป็น homemade ค่ะ แป้งจะกรอบนอกนุ่มใน ส่วนแฮมนะคะนำเข้าของอิตาลีค่ะ ตัว burrata เนี่ยค่ะมาจากหัวหินเลยอะค่ะ
ของหวานของสเปนก็ต้องเป็นชูโรสค่ะ
ชูโรสนะคะจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ จะเป็นแป้งของทางร้าน
เด่นยังไง
icing จะผสมกับ cinnamon ด้วยค่ะ ความพิเศษก็คือเราจะมีช็อกโกแลตให้ dip แล้วก็ซอสคาราเมล แล้วก็สังขยาใบเตย
นี่ทานได้ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน แบบ plain plain original ก็ได้ คุณจะไปช็อกโกแลต หรือจะเป็น salted caramel หรือจะเป็นสังขยาใบเตยก็ได้นะคะ เครื่องดื่มเป็นไงจ๊ะ
Sunrise ค่ะ จะเป็นน้ำส้มค่ะ แล้วก็จะมี grenadine ผสมอยู่อะค่ะ
หรีดต้องขอการันตีโกโก้ลิมาแบงคอกอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน COCO LIMA Bangkok ตั้งอยู่ถนนรองเมือง ซอยพระราม หก ซอย สาม หรือซอยรองเมือง สอง ร้านอยู่ภายในโรงแรมซาแปงชั้นล็อบบี้ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ COCO LIMA Bangkok เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด ต้องขอบคุณ เอ ไอ เอส นะคะ ที่ทำให้ร้านของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ